สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวตากทอดนะคะ เป็นข้าวที่หุงสุกแล้วนะคะ เราทานข้าวแล้ว ทานไม่หมดเหลือในหม้ออย่าทิ้งนะคะ นำมาตากได้ค่ะ ตากเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ นำมาทอดกินยามว่างๆ ขบเคี้ยวเล่นๆได้ค่ะ เปิดไฟก่อนนะคะ เปิดเสร็จแล้วใส่น้ำมันได้เลยค่ะ สำคัญต้องใส่น้ำมันให้ท่วมนะคะ ไม่งั้น จะไม่กรอบ ไม่พองนะคะ รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ นำข้าวตากที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปในกระทะนะคะ ใส่ทีละน้อยนะคะ อย่าใส่เยอะ ใส่เยอะแล้วมันจะแย่งกันพองไม่กรอบนะคะ ใส่ทีละน้อยค่ะ เห็นไหมคะ พองขึ้นมาแล้ว เราอย่าใส่เยอะมาก พองขาวสวยเลยไหมคะ น่าทานค่ะ พองเลยนะคะ นี่ พองน่าทาน พองไหมคะ น่าทานค่ะ เราต้องรีบตักนะคะ จะได้ไม่ไหม้ ทอดเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นะใส่จาน ถ้าอยากใส่น้ำตาลก็ใส่ได้เลยค่ะ หรือจะใส่มะพร้าวขูดก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ เพิ่มรสชาตินะคะ เรามาทานกันดูนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูก่อนนะคะ
เป็นไงบ้างครับคุณแม่
อร่อยค่ะ กรอบ หวาน อร่อยมากค่ะ
อ่า
ถ้าผู้ชมอยากจะทำทานเองที่บ้านทำได้ง่ายๆนะคะ ข้าวเหลืออย่าทิ้งนะคะ นำมาตากแดดทอด ทำแบบที่เราทำเมื่อกี้นี้นะคะ
ฝากอะไร
ค่ะฝากกดไลค์
ฝากอะไร
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
สะพายคืออะไร
กดกด
เออกดไลค์
กดอะไร
โอเคแค่นี้นะครับ
กดไลค์กด